ต้องมีความชัดเจนหลักเกณฑ์ต้องชัดเจนและหล้มามมีข้อยกเว้นนะครับหลักเกณฑ์เช่นเราะจะเอาอุโสส33เปอซนะครับแล้วก็จะขึ้นจากตรงไหนหลักเกณฑ์เช่นคน,นอายุ59เหลือปีหนึ่งถ้าได้ไปเป็นหัวหน้าโรงพักมันแค่ไปประกองตัว ประกอบตัวแล้วก็จะไปารงานไม่ได้หลักเกณฑ์เลืองอาวุโสเนี่ยต้องมีความชัดเจนว่าจะให้เขาเลื่อนไปตำแหน่งนะครับเลือนไปลงพักชั้น3าก่อนแล้วมาชั้น2องแล้วก็ชั้นหนึ่งส่วนให้หกซ์ที่มาจากความรู้ความสามารถตอ้องไม่ใช่เส้นดีต้องมีผลงานเป็นที่ประจัก ส,ส่วนดีเดนได้โลระดับจังหวัดระดับกองมระาการระดับ <ฮะ S 1> ตลย้อนหลังสามปีย้อนหลังสามปี <ฮะ S 1> แต่ถ้าไม่มีโลดีเด่นในด้านต่าตา <ฮะ S 1> ๆา<ๆ>ก็ถือว่าเสมอกันถ <ฮะ S 2> ือว่าเสมอกันแล้วสอถ้าแต่งตั้งเนี่ยผมจะทลายไอ้นี่นะ,<ฮ>ะไอ้ทลายสายสเปกปอก,กสเปกปากปลาม เว้นแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเช่นแพทยาา์พยาบาลนักวิทยาศาสตร์นะครับถ้าจบจากโรงเรียนในร้อยหรือมีวุฒินิติสาสตร์ต้องให้เข้าไปได้ทุกสายโดยมีสเปคเบื้องต้นว่าให้ผ่านงานสอบส่วนเบื้องต้นในชั้นรองสารวัตรมาสองปี4ปี่ปีหลังจากนั้นไม่ต้องมีสเปครองและให้เขาไปได้ให้เข้าไปได้ นะครับให้ไปได้จะไปสายอำนวยการสายธุรการสายสื่อส่วนสายอะไรก็ได้นะครับสเปคที่จะล็อกคือสายการแพทย์่พยาบาลนักวิทยาศาสตร์อันนี้สเปคล็อกไปเลยสเปคล็อกไปเลยเก็บกู้วัตถุระเบิดสเปคล็อกนักกีสเปคลอคอ็อกแต่ไออำนวยการฝ่ายปาาปลาเลขสื่อส่วนเลขสอบสวนเลขออันนี้อย่าไปล็อกค่ะสาม Bye. Uh -huh. ผู้บีไม่เป็นเลยและได้รับคำสั่งให้มาเป็นสวัสดิ์งานสอบส่วนเขาว่อออกคําสั่งให้คุณไปเป็นสวัสดิ์ฝ่ายอะไรฝ่ายจาราจรไอ้นี่เป็นสวัสดิ์ฝ่ายสอบสวนสํานวนเย,เยอะเหลเกินไม่ไหวเว้ยเดี๋ยวโดนตั้งกรรมการเนี่ยเอาคุณออกไปู้ฝ่ายบวยการเอาคนอื่นมาหมาให้ผู้กับเขาได้บริการระดับผู้กับ ให้ผู้การเนี่ยบริหารค่ะให้ผู้การเนี่ยมีคำสั่งเอาคุณจากพุ้กับอาเมือเมือค่ะย้ายไปช่วยราชการลงพักชั้นสามชั้นห้าได้<ะ>คหรือเป็นการลงโทษค่ะนี่เขาถือว่าเขาวิ่งมาแล้วอยู่เมือเมืองเขาก็ไม่สนใจผู้การไอ้ตัวสาวัดเก็คือว่าวิ่งมาแล้วลงตำแหน่งนี้แล้วปย,ย้ายผมไม่ได้<ะ>ใช่ไหมใช่ ก็กินไปแดกไปเดี๋ยวกว่าจะครบสองปีแต่เวลาไปเนี่ยมันต้องไปงอพุ้กับหวัวหน้าโรงพักคุณเลือคัดหัวหน้าโรงพักให้มันดีนหัวหน้าโรงพักแม่ไบโกยขาเฮ้คุณทำงานขยันหน่อยนะเดี๋ยวจะให้อยู่ฝ่ายสองส่วนนะขยันหน่อยน,นะเอ้ยนี่มีแววเว้ย well ทุมเททั้งวันคืนก็ไม่นอนให้อยู่ฝ่ายสืบสวนไอ้นี่ชอบแต่งเครื่องแบบตรวจน้านตรวจนี่ผมให้อยู่ฝ่ายปาาปลาไม่ใช่แต่งตั้งใครไปก็อยู่ลงไปแลป้วก็ปวด ตัวอย่างเนี่ยเอาทำคำนวลแบบนี้คดีนั้นคดีนี้มาะนะครับแล้วก็สอนเทคนิค,คในการสักถามสอนเทคนิคในการสักถามะนะครับมันต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบในการสักถามสอนที่เขาเชี่ยวชาญมาอบรมเทคนิค,คในการสักถามสังเกตปฏิกิยาอาการด้วยไม่ใช่ถามปคุผู้เชื่ออะไร เชี่ยวใช่ไนะครับถ้างั้นไอ้ข้อที่สองนี้ทักษะในการจัดกามความรู้ก็จะอยู่ในใ<ต><ด>น คือคนที่มันไม่ไม่เก่งเทคนิคเก่งแต่เจ้าหน้าทีท่พินดีไมบอกว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เอาเราเบียบนั้นมาอ้านเบียบนี้มาอ้างส่วนเทคนิคจะถามดักหน้าดักหลังเนี่ยเพื่อให้เขาเข้าตอบได้และเข้าประเด็นเนี่ยและต้องเทคนิคเช่นผมแนะนําเทคนิคอย่างนะี้ผมถามดูว่าเมื่อวานวันที่ห้ามิถุนา ตอนเที่ยงค,คุณอยู่ที่ไหนค่ะอ่คุณตอบเลยขอ,อทานข้าวอยู่ที่สโมสรตํำรวจค่ะคำถามคำถามต่อไปว่าทานตรงไหนทานคนเดียวหรือมีใครทานด้วยค่ะคุณก็บอกว่าทานกันห้าคนค่ะให้คุณว่าแผ่ที่ประกอบด้วย<ม>ว่าทานอยู่ไหนใครนั่งตรงไหนคำถามต่อไปนะครับกับข้ามีอะไรบ้างใครเป็นคนสัง่ง ถามเชิงลึกลงไปเรื่อยนะคุณใช้ช้อนอะไรในก,นการรับประทานนะหรือคุณใช้มือก็บอกคุณใช้ช้อนซอมช้อนซ่อมใครเป็นคนจัดหาหารทานหรือว่าอะไรถามลึกลงไปเรื่อย ทานน้าอะไรน้ําตาอะไรนะแล้วไปสอบปัญญาผายห้หาคนบอกไม่ได้ทานคุณไม่ได้ไปทานคุณเอาให้ห้าคนไ,ไปอ้างในศาลไม่ได้แล้วนะพรว่าเป็นทีท่อยู่คุณและคุณไม่ได้ก่อเหตุนี่เขาเรียกว่าเทคนิคการสอบปัญยาอย่าคิดว่าตัวเองเป็นพ่ักง,งานสอบตัวต้องคิดว่าเป็นทนายจําเลยจะแก้ตัวได้อย่างไรแต่พนักงานสอบส่วนอื่นเขาจะถาม ชื่อนามสกุลที่อยู่สถานที่ติดต่อที่อยู่บัจจุบันเกิดบรสษัทคุณประกอบอาชีพอะไรวันเกิดเพศคุณไม่ใช้ปืนยิงคนอื่นไม่ได้ยิงปฏิเสธขอให้การชักษารจบแล้วสำนตนก็นไม่เดิอดรับปฏิเสธเป็นผิดคุณจะให้การชักษารเป็นเรื่องของคุณเมื่อวานตอนเที่ยงคุณทานข้าวที่ไหนใช่ไหม พนักงานสอบสวนถามชื่อที่อยู่ค่ะหรือคำถามหลอกหลอกลวงลวงไปอย่างเงี้ยค่ะคะเราต้องคิดว่าถ้าเขาเป็นผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะอ้างยังไงอ้างท,ท,ที่ที่อยู่ค่ะนะอ้างท,ที่ที่อยู่ค่ะแล้วข้อต่อไปถ้าเกิดสมมติท่านมีลูกน้องคนหนึ่งอะสำนวนก็ไม่ทันอันนั้นก็ไม่ได้ไม่ไม่สามารถจัดก,การเรื่องเวลาสําหรับตัวเองท่านจะทํำยังไงกับลูกน้องคนนี้ จะพัฒนาเรอย่งไรเนี่ยเรื่องการจกร ถ้า่งั้นผมจะขังคุณกักบริเวณคุณ,คณคผมไม่ได้ลงโทษคุณหรอกแต่ให้นั่งทำสำนวนทำให้เป็นแอ้มค้างผมก็เจอลูกน้องสำนวนร้าไปดูแล้วมันหมกว่าเจ็ดติดเจ็ดติดสำนวนมันต้องลงโทษสวัสดสองส่วนด้วยลงโทษคุ่มกับงานสองส่วนด้วยค,คุณไม่เล่งลับสำนวนให้คุณตรวจภายในสี่แปดชั่วโมงไอ้นี้ให้ตรวจภายในสามวันคุณไม่ตรวจได้ไง ผมเป็นผู้กับพันโภผมวมมิหาจีำนวนสามหลันผมมีตารางหมดวันนี้ใครฝากขังจำนวนที่เท่าไรเท่าไรแล้วผมจี้พนักงานสอบสวนให้ออกเวรและหายไปเลยคับยันถึงสุขคุณต้องทําง,งานสองโมงครึ่งสี่โมงครึ่งต้องมาทําง,งานถ้าข้าเวรคุณอ,อยู่กลางคืนด้วยคุณจะไปไหนออกนอกเขตลำเบอ,อคุณต้องมาขออนุญาตผมไม่ใช่ออกเวรแล้วคุณก็ณกลับอุดนข่อแก่นไม่ได้ ออกนอกเขตอำเภอไม่ได้รับอญาตโดยลงโทษนะถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาพักเวรก็ไม่ได้คุณออกนอกเขตอำเภอไม่ได้<า>คุณต้องมานั่งทำง,งานแต่ถ้าเข้าเวรคือคุณเข้ากลางคืนด้วยสิบสองชั่วโมงเข้าสี่โมงเย็นออกหกโมงเช้าอ่เข้า6กโมงเย็นออกหกโมงเช้าแล้วคุณกัพักไป24ชั่วโมง เอา้ากับมึงเอาลูกเอาเมียมึงย้ายมานี่สิ <c oughs> ไม่ใช่ว่าลูกเมียอยู่อุดร <c oughs> เขาก็มีเวลาให้พักนี่สาวอาทิตย์คุณก็มีเวลาข <c oughs> อไปได้เขาก็ไปได้แต่คุณก็ต้องลงประจำวันไม่นะั้นคุณไปกดยาเสพติด <c oughs> คุณไปกดยาเสพติดแล้วคุณบอกคุณไปเยี่ยมลูกเมียให้รองร่กับคำสั่งหนึ่งสองหนึ่งสอง เขาก็ลงโทษลองคุ้มกับอีกมาถึงผมอีกในเมื่อคุณเป็นสาวที่คุณจะไปไหนคุณก็ต้องบอกขอญาติผมผมไม่ได้ปิดกั้นในเมื่อวันหยุดขอญาตไอ้เยี่ยมบุตรทิดาไอ้เยี่ยมสามีได้วันหยุดได้แต่จ้ำถึงสุ่กวันปฏิบัติราชการคูต้องมาปฏิบัติต้องอยู่แล้วเขาเราโดนตำรวจทํางาน24ชั่วโมงเขาคือบอกว่าลูกเมียก็ให้ย้ายไย้ายมาอยู่ด้วยกัน ยานยุ่งเยื่องกันกระรับค่ะขออนีอาจารยนถามเรื่องความรู้ส่วนคนที่หนูจะพัฒนาเนี่ยท่านมองว่าสำคัญไหมคะ บางคนเขาจับเสื้อรกรอกกันกระสุนมาคุณไปดูกฎหมายอาญาก็ไม่มีวิธีนาความอาญาบอกเอาไว้จะตั้งข้อกล่าวาหาอย่างไงเนี่ยประมวลกฎหมายอาญามีมันอยู่ในกฎกระทรวงถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องกฎก,กระทรวงคุณก็ไม่รู้ว่าเสื้อรกรอกกันกระสุนเนี่ยผิดเขาจับดาบใบปืนเป็นยุทธภัณฑ์หัวหน้าเขาจับข้อเก็บเสียงมาถ้าความไม่รู้ก็ให้ถามผู้รู้ ว่าสำน,นักงานตำรวจแห่งชาติให้ตั้งผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านเอาไว้เพื่อให้ผู้คนทั่วประเทศเนี่ยถามเขาจะถามอาจารย์ววดครับ,รบมันมีข้อเก็บเสียงอย่างนี้อีกกฎหมายไหมครับมาตาอะไรอย่างไระนะครับนะฮะคุณจะได้โทรมาสอบถามถ้าคุณไม่ถามคนอื่นมันก็ไม่รู้ว่าผิดไม่ผิดนะผู้เชี่ยวชาญแต่ละดนะ้านตั้ง ผู้ชักการำรวดแห่งชาติหรือผู้ชักการก็ตั้งที่ปรปึกษาได้ไม่ใช่เปลืองเงินเดือนใช่แล้วทีนี้ มีความเต็มใจตั้งใจและผู้ใจยมันก็จะทํางานได้ด้วยดีและอย่าไปสแสวงหาผลประโยชน์อันมีควรได้อย่าไปคิดว่าเข้าเวรวันนี้เฮ้ยคดีนี้คุณได้ค่ารดชนว่านีเป็นล้านทำไมค,คุณไม่ให้เลยว่าอผอตสาทำจำนวนจะตายนหน้าที่เราคุณก็ได้ค่าํตาตจำนว,วนแล้วะนะครับถ้าเรา ส่วนเขาจะเอา้ามวนไปกินข้าวสักพันหนึ่งมันก<ฆ>็ยังไม่ผิดกฎหมายนะ<ฆ>เ,เค่อยขอคุณสังคมเขาก็รับได้<ค>สังคมเขาก็รับได้แต่เกินสามพันไม่ได้นะรับรับติดบอกเกินสามพันบาทก็ผิดกฎหมายอีกไต่อยังไป<ฆ>เรียกร้องเขา<ฆ>ต้องทำโซแบบครัพร<ฆ>ักนะ็มีหน้าที่ไปสวด ฉันไปอะไรไปเขาก็กราบ3าครั้งแล้วก็ถวายเงินด้วยกินก็ฟรีได้เงินด้วยนะแต่อย่าไปตั้งแง่เรียกเขาพนักงานสอบสวนเนี่ยชอบไม่เรียเกเงินเขา ที่ทำการก็มีผมก็ไปเอาสาลาลินดานตั้งผมมาเขียนสอบอกิ่งออดอรมาขัเตียงแล้วก็นัน่งทำงาน,นแล้วก็พยืนโตะเด็กนักเรียน,นมาตั้งนะครับก็แต่งขึรนแบบไทรจะว่าบ้ากนมามันไม่มีอะไรให้ไม่มีอะไรให้ผมก็ใช้รถส่วนตัวใช้มอเตอร์ไซค์ไปต้องบริหารทำการความขัดแย้งให้วิกฤตมันผ่านไปได้ไดนะครับ<า>นะจบยากหนึ่ง